เปิดเรื่องมาก็มีนักเลงสามคนไล่ตามคุณชายใหญ่ตระกูลฮั่วหรือว่าฮั่วถิงเซินนั่นเอง ถิงเซินนี่อาการสะบักสะบอมเลยครับที่ท้องก็มีแผลด้วยฮั่วถิงเซินหนีไปได้ในซอย แต่ด้วยความที่ว่าโดนซ้อมมาเยอะก็เลยล้มลงกับพื้น ตาก็ไม่ค่อยเห็น แต่โชคยังดียังมีเซี่ยหลี่บุตรบุญธรรมตระกูลเซี่ยเข้ามาช่วย แต่ว่าเซี่ยหลี่นางเป็นใบ้ครับฮั่วถิงเซินเราก็มองไม่เห็นก็เลยไม่ยอมตอบรับความช่วยเหลืออะไรของเซี่ยหลี่เลยซ้ำยังพยายามปัดป้องมืออีก แต่ว่าเซี่ยหลี่เองก็เลยยื่นมือมาครับแล้วก็เขียนไปที่มือของฮั่วถิงเซินฮั่วถิงเซินก็เลยยอมรับความช่วยเหลือแล้วก็พยุงพากันไปที่โรงพยาบาลฉากตัดไปที่โรงพยาบาลกับฮั่วถิงเซินของเราพ้นขีดอันตรายเรียบร้อย แต่ว่าไม่ยอมกินยาที่เซี่ยหลี่ป้อนนะครับเซี่ยหลี่ก็เลยอมยาเข้าไปในปากแล้วก็ป้อนผ่านปากเข้าไปนั่นเองฮั่วถิงเซินก็เลยยอมกินยาเข้าไปฮั่วถิงเซินเนี่ยก็ปิดตาอยู่มองไม่เห็นหน้าเซี่ยหลี่แต่ด้วยความที่ว่าระแวงครับก็เลยเอามีดที่ซ่อนไว้พยายามจะทำร้ายเซี่ยหลี่แล้วก็ถามว่าใครส่งเธอมาเซี่ยหลี่เป็นใบ้ตอบไม่ได้แต่ยังดีที่ฮั่วถิงเซินนึกออกว่ามีผู้หญิงใบ้คนหนึ่งได้ช่วยเหลือเขาไว้ฮั่วถิงเซินเลยพยายามจะเปิดผ้าปิดตาออกแต่เซี่ยหลี่บอกว่าคุณหมอได้ใส่ยาไว้ที่ตาตอนนี้ไม่สามารถเปิดที่ปิดตาได้ฮั่วถิงเซินก็เลยถามว่าคุณช่วยเหลือผมเนี่ยคุณไม่กลัวผมทำร้ายเหรอเซี่ยหลี่ได้ตอบไปว่าฉันเชื่อใจคุณฉันไม่กลัวคุณทำร้ายหรอกทันใดนั้นก็มีโทรศัพท์มาครับจากแม่เลี้ยงของเซี่ยหลีโทรมาหาว่าไอ้นางใบ้ตัวดีไปเที่ยวที่ไหนทำไมยังไม่รีบกลับมาทำกับข้าวอีกเซี่ยหลีของเราก็เลยเดินออกไปแต่ว่าฮั่วถิงเซินคว้ามือไว้ก่อนแล้วก็ให้กำไลประจำตระกูลไปบอกว่าผมคือฮั่วถิงเซินนี่คือกำไลประจำตระกูลไว้ผมหายดีเมื่อไหร่แล้วผมจะไปสู่ขอรอจนพระเอกหายดีครับพระเอกของเราก็เลยตามหาเซี่ยหลีตามที่ได้สัญญาไว้แต่ว่าตาเนี่ยยังไม่ได้หายดีก็มีผ้าปิดตาอยู่แต่ในขณะที่กำลังตามหาเซี่ยหลีอยู่นั้นก็ได้ไปเจอกับเซี่ยหลินน้องสาวของเซี่ยหลีนั่นเองเซี่ยหลินก็เลยคิดว่าคนที่เซี่ยหลีช่วยไว้เนี่ยมีเงินขนาดนั้นเลยเหรอในขณะที่ฮั่วถิงเซินกำลังตามหาเซี่ยหลีอยู่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอฮั่วเฉินหลี่หรือว่าน้องชายของฮั่วถิงเซินก็บอกว่านี่ถึงเวลาแล้วจะต้องไปหาหมอคุณปู่ได้นัดหมอเอาไว้จากต่างประเทศแต่ว่าฮั่วถิงเซินก็ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมไปรักษาตาจนกว่าจะหาเซี่ยหลี่ให้เจอทันใดนั่นเองเซี่ยหลินคนน้องจึงได้เดินเข้าไปหาฮั่วถิงเซินแล้วบอกว่าคุณกำลังตามหาพี่สาวของฉันอยู่เหรอเพราะฮั่วถิงเซินรู้ว่านี่คือน้องสาวของคนที่ช่วยชีวิตเขาไว้เขาเลยฝากจดหมายไว้ให้หนึ่งฉบับแล้วบอกว่ารักษาหายเมื่อไหร่จะกลับมาหาเซี่ยหลี่และแน่นอนจดหมายฉบับนั้นไม่เคยถึงมือของเซี่ยหลี่เลยพอเซี่ยหลี่มาถึงก็ได้เห็นฮั่วถิงเซินแต่ว่าไม่ทันจะเข้าไปทักฮั่วถิงเซินก็ได้ขับรถออกไปก่อนแต่ได้เจอกับเซี่ยหลินคนน้องเซี่ยหลินเลยบอกกับเซี่ยหลี่ว่าคนเป็นใบ้อย่างพี่ยังฝันจะได้สูงแบบนี้อีกเหรอเซี่ยหลี่บอกว่าฉันเปล่านะเขาได้สัญญากับฉันไว้เซี่ยหลี่เลยบอกว่าตื่นจากฝันเถอะฉันได้ยินเขาพูดว่าพี่เองก็เป็นแค่ของเล่นแก้เบื่อของเขาเท่านั้นแหละแต่เซี่ยหลี่ไม่เชื่อและบอกว่าฉันจะรอเขากลับมาบอกกับฉัน ฉันจะรอเขามาบอกด้วยตัวเอง สาม ปีต่อมาณบริษัทฮั่วซื่อกรุ๊ปเซี่ยหลี่ได้เข้ามาทำงานที่บริษัทนี้ แต่ก็โดนผู้จัดการกล่าวหาว่าเธอมาล่วงเกินลูกค้าของผู้จัดการเซี่ยหลี่พยายามปฏิเสธโดยการจดใส่กระดาษแล้วบอกให้ผู้จัดการ แต่ก็ไม่เป็นผล แล้วก็โดนผู้จัดการซ้อมโดยการกระทืบใส่ แล้วบอกว่ารู้ไหมว่าฉันเสียหายไปเท่าไหร่ ทันใดนั่นเอง คุณชายใหญ่สกุลฮั่วหรือว่าฮั่วถิงเซินก็ได้เดินทางกลับมาที่บริษัทพอดี เพราะว่ารักษาตาหายแล้ว แต่ว่าเขาจำเซี่ยหลี่ไม่ได้ เขาจึงได้บอกว่า เอะอะโวยวายทำลายภาพลักษณ์ของบริษัท จึงให้น้องชายของเขาไปจัดการฮั่วเฉินหลีตบหน้าผู้จัดการและบอกว่าวันนี้เป็นวันที่พี่ชายของเขากลับมาอย่าทำให้เป็นปัญหาเด็ดขาดผู้จัดการจึงบอกขอโทษและจะรีบไล่นางใบ้นี่ออกไปฮั่วเฉินหลีนึกได้ว่าสามปีก่อนมีผู้หญิงใบ้ช่วยพี่ชายของตนเองไว้แต่ไม่น่าจะโลกกลมใช่คนเดียวกันจึงได้เดินจากไปหลังจากนั้นผู้จัดการจึงไล่เซี่ยหลีออกจากงานแม้เซี่ยหลีจะขอร้องแต่ก็ไม่เป็นผลเธอจึงคิดหาทุกวิถีทางให้ได้เจอฮั่วถิงเซินอีกครั้งจึงได้ขอความช่วยเหลือจากประธานหลี่และได้นัดเจอกันที่ร้านอาหารตอนห้าโมงเย็นส่วนฮั่วถิงเซินก็ได้สั่งให้น้องชายพยายามตามหาเซี่ยหลี่ให้เจอพอเวลาถึงห้าโมงเซี่ยหลี่ก็ได้มาหาประธานหลี่ตามที่นัดแต่มันเป็นอุบายของประธานหลี่ที่พยายามจะขืนใจจึงล่อลวงเธอมาที่นี่เพราะว่าแอบชอบเซี่ยหลี่พยายามขัดขืนจนทำให้กำไลที่ฮั่วถิงเซินทิ้งไว้ให้หลุดไปอยู่ใต้โซฟาแต่ก็หนีออกมาได้เซี่ยหลี่วิ่งมาชนกับฮั่วถิงเซินแต่ว่าเขาจำเซี่ยหลี่ไม่ได้แต่เซี่ยหลี่พยายามอธิบายด้วยภาษามือฮั่วถิงเซินเอะใจนิดนึงแต่ก็ยังจำไม่ได้ทันใดนั่นเองประธานหลี่ก็ตามมาแล้วก็ขู่ว่าลงหนีอีกสินางใบถ้าฉันจับได้เธอตายแน่เซี่ยหลี่พยายามใช้ภาษามืออธิบายให้ฮั่วถิงเซินฟังว่าโดนประธานหลี่ทำร้ายฮั่วถิงเซินเลยหันไปถามประธานหลี่ว่าใครอนุญาตให้แตะต้องตัวเธอประธานหลี่ไม่รู้ว่าฮั่วถิงเซินคือใครเลยขู่ว่าไอ้หนูอย่ามายุ่งเรื่องของชาวบ้านไม่งั้นจะจัดการแกด้วยฮั่วถิงเซินเลยเปิดเผยตัวตนเลยถามว่าฉันอยากจะเห็นว่าแกจะจัดการฮั่วถิงเซินยังไงบริการของประธานหลี่นึกขึ้นได้ว่าฮั่วถิงเซินมีฉายาว่าปีศาจร้ายผู้คุมบังเหียนธุรกิจในเมืองไห่เฉิงเลยห้ามไม่ให้ประธานหลี่ไปมีเรื่องด้วยแต่ประธานหลี่ไม่เชื่อว่านี่คือฮั่วถิงเซินเพราะได้ข่าวว่าสามปีก่อนกลายเป็นคนตาบอดรักษาตัวอยู่เมืองนอกและยังบอกว่ามีเส้นสายอยู่ภายในบริษัทฮั่วเซอร์กรุ๊ปอีกด้วยถ้าประธานฮั่วถิงเซินกลับมาเขาจะต้องบอกแน่ๆบริการเลยกล่าวหาแล้วก็หัวเราะเยาะว่าฮั่วถิงเซินแกแอบอ้างเป็นคนใหญ่คนโตที่ตาบอดเลยเหรอนี่บริการอีกคนก็เลยจะเอาไม้เนี่ยมาฟาดฮั่วถิงเซินแต่เซี่ยหลี่เนี่ยเอาตัวมากันไว้ก็เลยได้รับบาดเจ็บไปด้วยฮั่วถิงเซินเลยถามเซี่ยหลี่ว่าบาดเจ็บตรงไหนไหมเซี่ยหลี่ใช้ภาษามือขอโทษที่ทำให้ฮั่วถิงเซินเดือดร้อนและบอกว่าจะรีบไปแต่อยู่ๆฮั่วถิงเซินนึกถึงผู้หญิงใบ้ที่เคยช่วยเขาไว้และเหมือนจะจำได้และบอกเซี่ยหลี่ว่าผมไม่ไปและจะไม่ทิ้งเซี่ยหลี่ไว้คนเดียวอีกประธานหลี่ที่โดนต่อยลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าฮั่วถิงเซินล่วงเกินเขาเท่ากับล่วงเกินสกุลฮั่วและบอกให้ฮั่วถิงเซินรีบคุกเข่าขอโทษซะฮั่วถิงเซินเลยถามประธานหลี่ว่าแกเป็นตัวอะไรกันทำไมฉันถึงก็ต้องคุกเข่าขอโทษประธานหลี่เลยโทรหาเลขาจางซึ่งเป็นเลขาของประธานฮั่วฟ้องว่ามีขี้เมาแอบอ้างเป็นประธานฮั่วและบอกกับเลขาจางให้สองคนมาจับได้เลยเซี่ยหลี่ใช้ภาษามือออกตัวปกป้องฮั่วถิงเซินประธานหลี่เลยดึงตัวเซี่ยหลี่ไปพร้อมกับใช้คำพูดล่วงเกินของเธอฮั่วถิงเซินผลักประธานหลี่ออกไปและปกป้องเซี่ยหลี่พร้อมกับถามประธานหลี่ว่ามั่นใจเหรอว่าผู้ช่วยที่เรียกมาเนี่ยจะช่วยแกได้จริงประธานหลี่ก็ยังมั่นอกมั่นใจเขาว่าเลขาจางนี่แหละช่วยได้แน่ๆเพราะว่าเขาเป็นถึงผู้ช่วยคนสำคัญของประธานฮั่วเลยนะฮั่วถิงเซินเลยบอกว่ามาเลยฉันจะรอเลขาจางมาถึงเห็นว่าคนที่ประธานหลี่มีเรื่องด้วยกันก็คือฮั่วถิงเซินประธานฮั่วซื่อกรุ๊ปก็เลยตบหน้าประธานหลี่และถามว่า กล้าดียังไงมาแตะต้องตัวประธานหัวพร้อมกับเชิญประธานหัวถิงเซินไปที่ห้องส่วนตัวพอมาถึงห้องส่วนตัวประธานหัวเลยบอกกับเลขาจางว่าชื่อเสียงของคุณต้องรักษาไว้ให้ดีถ้ามีครั้งหน้าอีกตำแหน่งเลขาอันดับหนึ่งของประธานเนี่ยก็อย่าไปมีมันเลยพูดจบก็จูงมือซี่หลีออกไปตัดภาพมาที่ประธานหลีขอร้องให้เลขาจางช่วยพูดกับประธานหัวแต่เลขาจางตบหน้าแล้วก็สั่งให้ลูกน้องจัดการประธานหลีให้แขนขามันใช้การไม่ได้แล้วก็เอาไปทิ้งนอกเมืองไห่เฉิงหัวถิงเซินจูงมือเซี่ยหลีออกมาหน้าห้องส่วนตัวเซี่ยหลีถามว่าอาการตาของหัวถิงเซินหายดีแล้วเหรอเสียดายที่ฉันยังพูดไม่ได้เลยหัวถิงเซินเลยบอกว่าตอนรักษาอยู่เมืองนอกได้เรียนภาษามือด้วยต่อไปจะปกป้องเซี่ยหลีเองพร้อมกับจับมือเซี่ยหลีขึ้นมาและถามว่ากำไลข้อมือที่ให้ไว้ทำไมถึงไม่ใส่ไว้ล่ะเซี่ยหลีนึกขึ้นได้ว่าน่าจะทำตกไว้ตอนที่ขัดขืนกับประธานหลีก็เลยวิ่งออกไปโดยไม่ได้บอกหัวถิงเซินเพื่อที่จะไปตามหากำไลจังหวะเดียวกันนั้นน้องชายหัวถิงเซินก็โทรมาบอกว่าเจอที่อยู่ของเซี่ยหลินซึ่งจริงๆแล้วเป็นน้องสาวที่ออกอุบายปลอมตัวเป็นเซี่ยหลีหัวถิงเซินเลยเข้าใจว่าพนักงานสาวคนนี้หลอกเขานี่นามันไม่ใช่สาวใบ้ที่เขาตามหาอยู่จึงออกไปบ้านสกุลเซี่ยตามที่น้องชายบอกส่วนเซี่ยหลีหากำไลเจอแล้วก็วิ่งกลับมาแต่ว่าไม่เจอหัวถิงเซินแล้วเป็นจังหวะเดียวกันกับที่แม่เลี้ยงใจร้ายโทรมาตามเธอให้กลับบ้านไปตัดภาพมาอีกวันเซี่ยหลี่ยื่นเงินเดือนให้แม่เลี้ยงตามจำนวนแต่ว่าน้อยมากไม่กี่ร้อยหยวนเองเธอจึงบอกกับแม่เลี้ยงว่าเธอถูกไล่ออกแล้วและอธิบายว่าเป็นเหตุการณ์เข้าใจผิดที่เธอถูกไล่ออกแต่แม่เลี้ยงไม่ฟังเธอเลยแล้วก็ตีเธอจังหวะเดียวกันเซี่ยหลินคนน้องพาชายโรคจิตมาซื้อตัวเซี่ยหลี่พี่สาวด้วยเงินสองแสนหยวนซึ่งถือว่าเข้าข่ายค้ามนุษย์อย่างมากเซี่ยหลี่ไม่ยอมแม่เลี้ยงเลยจับเซี่ยหลี่มัดไว้แต่เหลือบไปเห็นกำไลที่หัวถิงเซินให้ไว้ที่ข้อมือเลยเห็นว่าเป็นของมีค่าจึงพยายามจะถอดกำไลออกมาเก็บไว้เองทันใดนั่นเองหัวถิงเซินเดินทางมาถึงบ้านสกุลเซี่ยพอดีเห็นภาพเซี่ยหลี่กำลังถูกทำร้ายเซี่ยหลินคนน้องกลัวว่าหัวถิงเซินจะเห็นกำไลข้อมือที่เซี่ยหลี่จึงเอาตัวบังไว้และแซงทำเป็นสาวใบ้โดยใช้ภาษามือและบอกว่าตัวเองคือคนที่ช่วยหัวถิงเซินไว้เพื่อดึงดูดความสนใจไม่ให้หัวถิงเซินเห็นกำไลที่อยู่บนข้อมือเซี่ยหลี่หลังจากแม่เลี้ยงถอดกำไลออกไปได้หัวถิงเซินถามเซี่ยหลินคนน้องว่าเกิดอะไรขึ้นเธอจึงโกหกว่าแม่เนี่ยหาคู่หมั้นให้พี่สาวแต่ว่าเธอขัดขืนหัวถิงเซินจึงเข้าไปช่วยเซี่ยหลี่และถามแม่เลี้ยงว่ากำลังจะทำอะไรแม่เลี้ยงตอบว่าจะจัดการมั่นหมายให้ลูกสาวที่เลี้ยงมาหัวถิงเซินจะไปเข้าใจอะไรด้วยเซี่ยหลินคนน้องเลยแอบส่งซิกให้แม่เธอรู้ว่านี่คือผู้ชายไฮโซที่เซี่ยหลี่เคยช่วยไว้แม่ก็เลยออกอุบายให้คุณชายหัวเข้าใจผิดเรียกชื่อเซี่ยหลี่ให้คุณชายหัวได้ยินซึ่งคุณชายหัวคิดไปแล้วว่าคนที่ช่วยเอาไว้เนี่ยคือเซี่ยหลินคนน้องแม่เลี้ยงก็เลยสั่งให้ชายโรคจิตพาตัวเซี่ยหลี่ออกไปเธอพยายามขัดขืนคุณชายหัวเลยสั่งให้ชายโรคจิตปล่อยตัวเธอแต่ชายโรคจิตดันหลุดปากพูดไปว่าฉันจ่ายเงินซื้อเมียไปตั้งสองแสนทำไมต้องปล่อยหัวถิงเซินเลยหันมาต่อว่าแม่เลี้ยงว่าสังคมมีกฎหมายทำไมถึงกล้าทำแบบนี้แม่เลี้ยงอ้างบุญคุณและพยายามแก้ตัวว่าตัวเองไม่ผิดหัวถิงเซินจึงสั่งให้เลขาจางจับคนที่ทำผิดกฎหมายไปให้หมดเห็นแบบนั้นเซี่ยหลินเลยช่วยแก้ต่างให้แม่ของเธอว่าเธอทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบหัวถิงเซินหันมาถามความคิดเห็นเซี่ยหลี่เซี่ยหลี่ตอบเป็นภาษามือไปว่าไม่ถือโทษโกรธแม่เลี้ยงและขอบคุณหัวถิงเซินที่ช่วยเหลือไว้คุณชายหัวสงสัยจึงถามเซี่ยหลี่ว่าทำไมต้องแกล้งทำเป็นพูดไม่ได้ทั้งๆที่สามปีก่อนเธอยังพูดได้อยู่เลยเซี่ยหลินเห็นท่าไม่ดีกลัวว่าความลับจะถูกเปิดเผยเลยรีบออกมาตามตัวคุณชายหัวแล้วบอกว่าสามปีก่อนที่สัญญาว่าจะมาขอเนี่ยเป็นยังไงยังคงเป็นตามนั้นไหมคุณชายหัวตอบตกลงและพาเซี่ยหลินออกไป เหลือไว้แค่เซี่ยหลี่ที่ถูกแม่เลี้ยงต่อว่าและไล่เธอออกจากบ้าน หลังจากเซี่ยหลี่ถูกไล่ออกจากบ้าน เธอได้นั่งรอหน้าบ้านเพราะว่าไม่มีที่ไป จังหวะคุณชายรองน้องชายหัวถิงเซินและคนขับรถมารับสัมภาระของเซี่ยหลินไปบ้านตระกูลหัวเลยได้เจอกับเซี่ยหลี่และจำได้ว่าเธอคือพนักงานสาวใบ้ที่เคยถูกผู้จัดการรังแกนี่นาคุณชายรองเกิดความสงสารที่เซี่ยหลี่ถูกแม่เลี้ยงไล่ออกจากบ้านจึงชวนเธอไปอยู่ด้วยเซี่ยหลี่สงสัยว่าคุณชายรองเป็นใครเขาตอบว่าเป็นน้องชายของหัวถิงเซินเซี่ยหลี่จึงยิ้มและตอบตกลงไปกับคุณชายรองตัดภาพมาที่เซี่ยหลินได้เข้ามาอยู่ในบ้านตระกูลหัวแล้วเดินเล่นอยู่ในสวนพร้อมมีคนรับใช้ปรนนิบัติแต่แล้วก็เหลือบไปเห็นเซี่ยหลี่พี่สาวของตนเองจึงสั่งให้คนรับใช้ไล่เซี่ยหลี่ออกจากบ้านไปซะคนรับใช้ผลักเซี่ยหลี่ล้มและได้รับบาดเจ็บระหว่างนั้นหัวถิงเซินผ่านมาพอดีเลยช่วยเซี่ยหลี่ลุกขึ้นและถามว่าใครทำอะไรเธอพอดีกับที่เซี่ยหลินเดินออกมาและเห็นว่าเซี่ยหลี่เนี่ยฟ้องหัวถิงเซินเซี่ยหลินก็เลยแซงบอกกับคุณชายหัวว่าพี่สาวเนี่ยมาขอเงินก็เลยให้คนรับใช้เนี่ยไล่ออกมาเซี่ยหลี่พยายามอธิบายให้หัวถิงเซินเข้าใจแต่คุณชายหัวไม่เชื่อแถมยังดูถูกเซี่ยหลี่ถามว่าเธออยากได้เงินไม่ใช่เหรอก็เลยโยนบัตรเครดิตให้พร้อมกับไล่เธอไปทันใดนั้นเองคุณชายรองหัวเฉินหลี่ผ่านมาเห็นพอดีเลยแก้ต่างให้เซี่ยหลี่ว่าตัวเองตั้งหากที่เป็นคนพาเธอมาคุณชายหัวเลยถามน้องชายว่านายพาเซี่ยหลี่กลับมาด้วยทำไมคุณชายรองจึงโกหกพี่ชายตัวเองให้เหตุผลว่าเพราะว่าเขาชอบเซี่ยหลี่เซี่ยหลินคนน้องได้ยินแบบนั้นก็แสดงท่าไม่พอใจที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังเดียวกับพี่สาวของเธอคุณชายหัวเริ่มสงสัยว่าทำไมพี่น้องกันถึงไม่สนิทกันเซี่ยหลินก็เลยอ้างว่าพี่สาวชอบแย่งของของเธอและกลัวว่าพี่สาวจะมาแย่งหัวถิงเซินไปด้วยโอ้เหรอคุณชายหัวพูดปลอบใจเซี่ยหลินจูงมือเซี่ยหลินพาเข้าบ้านแต่พอคว้าข้อมือของเธอไปกลับไม่เจอกำไลที่เคยให้ไว้เมื่อสามปีก่อนคุณชายหัวเลยถามหากำไลและถามว่าทำไมถึงไม่ใส่ไว้เซี่ยหลินเลยอ้างแล้วบอกว่าเก็บไว้เพราะว่ากลัวทำหายแต่ที่จริงแล้วเธอไม่มีกำไลตั้งแต่แรกอยู่แล้วต่างหากคุณชายรองอุ้มเซี่ยหลี่เข้าไปในบ้านพร้อมกับทำแผลให้เธอพอดีกับที่คุณชายหัวกับเซี่ยหลินเดินเข้ามาในบ้านพอดีจึงเห็นภาพนั้นและแน่นอนครับเซี่ยหลินจึงพูดให้คุณชายหัวเข้าใจผิดว่าเซี่ยหลี่พยายามสนิทสนมกับคุณชายรองหัวถิงเซินได้ยินแบบนั้นจึงไม่พอใจและเดินออกไปเซี่ยหลี่คิดว่าคุณชายรองชอบเธอจริงๆเลยบอกกับคุณชายรองไปว่าขอย้ายออกจากบ้านนี้เพราะว่าเธอมีคนที่ชอบอยู่แล้วไม่อยากให้ลำบากใจคุณชายรองจึงบอกว่าเขาแค่โกหกพี่ชายกับพี่สะใภ้เพราะไม่อยากให้มีใครมาทำร้ายเธอก็แค่นั้นคุณชายรองสังเกตเห็นสายตาของเซี่ยหลี่มองที่พี่ชายก็เลยถามเซี่ยหลี่ตรงๆเลยว่าคนที่เธอชอบคือหัวถิงเซินพี่ชายของเขาใช่ไหมเซี่ยหลี่เลยใช้โอกาสนี้อธิบายความจริงให้คุณชายรองรู้ว่าที่จริงแล้วเธอคือสาวใบ้ที่ช่วยเหลือคุณชายหัวเมื่อสามปีที่แล้วนั่นเองคุณชายรองจึงรีบไปบอกความจริงกับพี่ชายตัวเองว่าคนที่พี่ชายชอบตลอดเนี่ยรู้สึกพิเศษด้วยอ่ะไม่ใช่เซี่ยหลินแต่เป็นเซี่ยหลี่ตั้งหากแต่ก็ตามเดิมครับผมคุณชายหัวยังไม่ปักใจเชื่อก็เลยรอไปถามเซี่ยหลินด้วยตัวเองตัดภาพมาที่บ้านสกุลเซี่ยเซี่ยหลินถามหากำไลข้อมือกับแม่ของเธอว่าเคยเห็นบ้างไหมและแน่นอนว่าแม่ของเธอมีกำไลอยู่แล้วเพราะว่าแย่งมาจากข้อมือของเซี่ยหลี่เองเมื่อคราวก่อนเซี่ยหลินพอใจและให้รางวัลตอบแทนแม่ของเธอเป็นบัตรเครดิตวงเงินหนึ่งล้านหยวนเมื่อเธอได้กำไลมาแล้วจึงมาที่บ้านของตระกูลหัวด้วยความมั่นใจแต่กลับถูกคุณชายตระกูลหัวต่อว่าว่าเธอเนี่ยโกหกเซี่ยหลินก็เลยโชว์ว่าเธอมีทั้งกำไลแล้วก็จดหมายเมื่อสามปีก่อนทำให้คุณชายหัวสับสนว่า ที่จริงแล้วเรื่องจริงมันเป็นอะไรกันแน่เซี่ยหลินคิดว่าต้องเป็นเซี่ยหลี่เป่าหูให้คุณชายรองมาพูดอะไรกับคุณชายหัวแน่ๆจึงโวยวายใส่คุณชายหัวแต่ด้วยความสับสนปนเมาหัวถิงเซินเลยบอกให้เซี่ยหลินพอได้แล้วและเดินออกไปเซี่ยหลี่ได้เจอกับหัวถิงเซินตามที่ตั้งใจไว้แต่ท่าทางของหัวถิงเซินดูเย็นชาเธอจึงถามคุณชายหัวว่าน้องชายไม่ได้บอกความจริงเหรอว่าที่แท้จริงแล้วเธอคือสาวใบ้ที่ช่วยชีวิตเขาไว้เมื่อสามปีก่อนแต่คุณชายหัวดันเข้าใจแบบที่เซี่ยหลินเป่าหูไว้ว่าเซี่ยหลี่เนี่ยให้น้องชายตัวเองมาพูดเพ้อเจ้อก็เลยต่อว่าเธอว่าไร้ยางอายและพูดใส่หน้าเธอว่าจะไม่มีวันชอบผู้หญิงอย่างเธอเด็ดขาดซ้ำเซี่ยหลินยังเดินออกมาพูดตอกย้ำอีกว่าหัวถิงเซินไม่ได้ชอบเซี่ยหลี่และไล่ให้เซี่ยหลี่ออกจากบ้านแต่เซี่ยหลี่ไม่ยอมบอกว่าจะเปิดโปงโฉมหน้าที่แท้จริงของเซี่ยหลินให้ได้จังหวะเดียวกันนั้นคุณชายรองหัวเฉินหลี่เดินมาเจอเซี่ยหลินกำลังทำร้ายเซี่ยหลี่จึงเข้ามาปกป้องและบอกว่ารู้ความจริงหมดแล้วเหลือรอแค่วันที่หัวถิงเซินรู้ความจริงเซี่ยหลินนั่นแหละจะมีจุดจบที่ไม่ดีแน่ๆเซี่ยหลินเลยขู่ก่อนว่าก่อนจะวันนั้นจะมาถึงเนี่ยจะจัดการทั้งเซี่ยหลี่และคุณชายรองสักก่อนแล้วก็เดินเข้าบ้านไปคุณชายรองดูเป็นห่วงเซี่ยหลี่จนเธอเกรงใจและตัดพ้อว่าเธอเองก็เป็นแค่คนใบ้ไม่ต้องดีกับเธอขนาดนั้นก็ได้คุณชายรองจึงบอกว่าเธอเคยช่วยชีวิตพี่ชายตัวเองไว้บวกกับสงสารที่เซี่ยหลี่ถูกคนดูแคลนที่เธอเป็นใบ้และอยากหาวิธีช่วยเซี่ยหลี่จึงติดต่อหาหมอเจียงหมอคนเดียวกับที่ช่วยรักษาหัวถิงเซินไว้เมื่อสามปีก่อนเลขาจ้างโทรบอกคุณชายหัวว่าหมอเจียงกลับมาให้เฉิงแล้วและได้นัดให้คุณชายหัวเข้าไปตรวจกับหมอเจียงโดยที่คุณชายหัวจะพาเซี่ยหลินไปพบกับหมอเจียงด้วยเพราะเข้าใจว่าเซี่ยหลินเนี่ยคือเซี่ยหลี่คนที่เคยพบหมอเจียงแล้วเมื่อสามปีก่อนเซี่ยหลินกังวลอยู่ว่าจะโป๊ะแต่ว่าแท้จริงแล้วเธอไม่ใช่คนที่ช่วยชีวิตคุณชายหัวไว้เธอจึงคิดว่าถ้าเธอยืนกรานว่าเธอคือสาวใบ้คนนั้นยังไงยังไงก็ไม่มีใครทำอะไรเธอได้อยู่แล้วจึงตอบตกลงไปหาหมอเจียงณโรงพยาบาลคุณหมอเจียงตรวจดวงตาของคุณชายหัวแล้วบอกว่าฟื้นตัวได้ดีเลยให้รักษาต่อไปแบบนี้ก็จะหายขาดคุณชายหัวจับมือเซี่ยหลินและยิ้มพร้อมกับตอบหมอเจียงไปว่าได้ยินเซี่ยหลินบอกว่าหมอเจียงตั้งใจรักษาอย่างดีเมื่อสามปีก่อนหมอเจียงได้ฟังก็เอะใจว่าทำไมเซี่ยหลินถึงรู้เรื่องรักษาของคุณชายหัวด้วยเลยหลุดปากถามออกไปว่าเซี่ยหลินรู้เรื่องอย่างนี้ได้อย่างไรเพราะคนที่อยู่กับคุณชายหัวตอนนั้นคือเซี่ยหลี่พี่สาวของเธอหัวถิงเซินได้ยินแบบนั้นก็นึกสงสัยเลยถามเซี่ยหลินว่าคนที่ช่วยเขาไว้ตอนนั้นไม่ใช่เธอหรอกเหรอเซี่ยหลินเห็นท่าไม่ดีเลยแซงใช้ภาษามือคุยกับหมอเจียงหาว่าคุณหมอเนี่ยพูดจาเหลวไหลหมอเจียงที่กำลังจะเอ่ยปากบอกความจริงกับคุณชายหัวว่าแท้จริงแล้วเนี่ยคนที่ช่วยคุณชายหัวไว้คือใครก็ถูกขัดจังหวะโดยคุณชายรองที่พาเซี่ยหลี่มาพบการรักษากับคุณหมอเจียงพอดีซึ่งแน่นอนว่าเมื่อคุณหมอเห็นหน้าเซี่ยหลี่ก็จำได้เลยทันทีก็เลยทักทายกันอย่างสนิทสนมเพราะด้วยความที่รู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วเพราะว่าเมื่อก่อนนี่หมอเจียงเนี่ยพักอยู่แถวชานเมืองหัวถิงเซินเห็นแบบนี้ก็มีทีท่าหงุดหงิดและเดินออกจากห้องตรวจไปเซี่ยหลินที่เดินออกมากับคุณชายหัวได้พูดหวานล้อมให้คุณชายหัวคิดไปว่าพี่สาวตัวเองมีความสามารถทำให้ผู้ชายเข้าใกล้ได้เก่งแต่ถูกคุณชายหัวขัดโดยการบอกว่าเซี่ยหลี่กับคุณหมอเจียงก็แค่เพื่อนกันเซี่ยหลินได้ยินแบบนั้นเลยหงุดหงิดถามหาว่าคุณชายหัวเนี่ยก็ชอบพี่สาวเธอเหมือนกันสินะคุณชายหัวจึงบอกเซี่ยหลินว่าเขาไม่มีทางชอบผู้หญิงที่ซับซ้อนแบบนั้นแน่นอนพร้อมกับส่งยิ้มให้เซี่ยหลินเซี่ยหลินเองก็ดีใจและพลอยเชื่อไปว่าคุณชายหัวรู้สึกตามที่พูดจริงๆแต่ในทางกลับกันท่าทางของคุณชายหัวก็ดูเย็นชาใส่เธอเหมือนเดิมตัดภาพมาที่ห้องตรวจหมอเจียงมีคำถามมากมายที่อยากจะรู้คำตอบว่าสามปีที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้างทำไมผู้หญิงที่อยู่ข้างกายคุณชายหัวถึงเป็นเซี่ยหลินแทนที่จะเป็นเซี่ยหลี่และคุณชายรองเนี่ยไปรู้จักกับเซี่ยหลี่ได้อย่างไร คุณชายรองเนี่ยร้อนใจอยากให้เซี่ยหลีได้รับการรักษาก่อนจึงบอกกับหมอเจียงว่าไว้มีเวลาจะเล่าทุกอย่างให้หมอฟังอย่างละเอียดแน่นอน แต่ว่าตอนนี้อยากจะให้รีบตรวจและรักษาอาการเป็นใบ้ของเซี่ยหลีให้หายดีก่อน หมอเจียงดูประวัติการรักษาของเซี่ยหลีแล้วพบว่าเส้นเสียงเนี่ยไม่มีความผิดปกติแต่อย่างใด แต่ที่เธอเป็นใบ้คงเพราะว่าตอนเด็กเซี่ยหลีได้รับความกระทบกระเทือนทางจิตใจ เลยทำให้เธอไม่กล้าพูด เซี่ยหลินนึกขึ้นได้ว่าเธอเคยถูกทารุณกรรมและถูกชายคนหนึ่งขู่ว่าจะตัดลิ้นของเธอ แต่เธอจำรายละเอียดอะไรไม่ได้เลย หมอเจียงจึงบอกให้รอผลตรวจออกมาก่อนแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีระหว่างรอผลตรวจคุณชายรองพาเซี่ยหลีออกมาจากห้องหมอเจียง และได้เจอกับชายหัวพอดี คุณชายรองคิดว่าพี่ชายตัวเองรอเจอเซี่ยหลีเพื่อที่จะพูดคุยปรับความเข้าใจกัน จึงปล่อยให้เซี่ยหลีกับพี่ชายอยู่ด้วยกัน แต่กลับกลายเป็นว่าคุณชายหัวกล่าวหาว่าเซี่ยหลีเป็นคนเจ้าเล่ห์ตระกูลหัวเก็บคนแบบนี้ไว้ไม่ได้ จึงไล่ให้เซี่ยหลีกลับไปและเก็บของออกไปจากบ้านตระกูลหัวซะคุณชายรองกลับมารับจากใบผลตรวจก็เห็นเซี่ยหลีล้มลงอยู่ก็สงสารขึ้นอีก แน่นอนครับก็เลยคิดหาวิธีหาหลักฐานที่จะช่วยพิสูจน์ว่าเซี่ยหลีตั้งหากคือคนที่ช่วยหัวถิงเซินไว้เมื่อสามปีก่อน คุณชายรองนำผลตรวจเข้ามาพูดคุยกับหมอเจียงเรื่องการรักษาเซี่ยหลี หมอแนะนำว่าถ้าได้รับการรักษาอย่างถูกวิธีสักวันหนึ่งก็จะกลับมาพูดได้ คุณชายรองได้ยินแบบนี้ก็ดีใจมากจนหมอเจียงดูออกว่าแท้จริงแล้วคุณชายรองเองก็แอบมีใจให้เซี่ยหลีเหมือนกันนะเนี่ย แต่คุณชายรองก็เข้าใจว่าเซี่ยหลีเนี่ยชอบพี่ชายตัวเองเลยทำได้แค่แสดงความห่วงใยเซี่ยหลีฝากฝังให้หมอเจียงใส่ใจเรื่องการรักษาเซี่ยหลีเป็นพิเศษ หมอเจียงตบปากรับคำว่าจะดูแลเป็นอย่างดี เพราะว่ามองเซี่ยหลีเป็นเหมือนน้องสาวของตัวเองที่หายตัวไปเมื่อสามปีก่อน แต่ว่าตอนนี้ยังหากันไม่เจอนะ ได้ยินแบบนี้คุณชายรองจึงเสนอนักสืบเอกชนที่สนิทกันเนี่ยให้มาช่วยหมอเจียงตามหาน้องสาวอีกแรงเซี่ยหลีกลับมาจากบ้านตระกูลฮัวก็ต้องเจอกับภาพที่ทำให้เสียใจอีกครั้ง เธอเห็นภาพคุณชายฮัวกำลังสวมแหวนมั่นให้กับเซี่ยหลินน้องสาวของเธอ แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็อวยพรให้ทั้งคู่มีความสุข และกลับมาเก็บกระเป๋าเพื่อจะย้ายออกไปจากบ้านตระกูลฮัวตามที่ฮัวถิงเซินบอกไว้ ระหว่างที่เธอเก็บกระเป๋าภาพเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเธอก็ลอยขึ้นมา เธอคิดมาตลอดว่าชีวิตเธอมีความหวังแล้วไม่ได้พบเจอกับคุณชายฮัวแต่ในความเป็นจริงแล้วความหวังนั้นต้องหยุดอยู่ที่เพียงเธอคนเดียว แต่เธอเนี่ยเลือกที่จะปล่อยวางและตัดสินใจย้ายออกจากบ้านตระกูลฮัวไป ด้านคุณชายรองที่รีบกลับมาแจ้งข่าวดีเรื่องการรักษาให้กับเซี่ยหลีรู้ เห็นเธอกำลังเก็บกระเป๋าจะย้ายออกก็นึกเสียดายแต่ก็เคารพการตัดสินใจของเซี่ยหลี เพราะว่าการที่เธอย้ายออกไป เธอจะได้ไม่ต้องถูกทำร้ายแล้วก็จะได้ไม่ต้องได้รับการบาดเจ็บอีก นักสืบโทรมารายงานความคืบหน้ากับคุณชายรองว่าเจอคลิปในกล้องวงจรปิดที่สามารถใช้เป็นหลักฐานพิสูจน์ได้แล้วว่าเซี่ยหลีนี่แหละคือคนที่ช่วยคุณชายฮัวไว้ และได้ส่งคลิปเข้ามาตอนที่อีเมลคุณชายรองเรียบร้อยแล้ว ได้ยินแบบนี้คุณชายรองดีใจมาก แต่ก็ลังเลว่าจะยื้อเซี่ยหลีไว้ดีไหมเพราะเซี่ยหลีเลือกที่จะย้ายออกจากบ้านตระกูลฮัวแล้ว คุณชายรองจึงตัดสินใจไปคุยกับฮัวถิงเซินพี่ชายตัวเองก่อน โดยบอกความจริงทั้งหมดและเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดให้ดูฮัวถิงเซินได้รู้ความจริงทั้งหมด แต่ก็ยังสงสัยเรื่องกำไลประจำตระกูลอยู่ดีว่า ทำไมมันถึงไปอยู่กับเซี่ยหลินได้นะ คุณชายรองโมโหเลยบอกว่าถ้าพี่ไม่เชื่อและไม่ชอบเซี่ยหลีจริงๆเขาจะเป็นคนพาเซี่ยหลีไปรักษาที่เมืองนอกเองระหว่างที่คุณชายฮั่วกำลังสับสนเซี่ยหลินเดินเข้ามาในห้องทำงานของคุณชายฮั่วเพื่อที่จะชวนไปลองชุดแต่งงานแต่เพราะคุณชายฮั่วรู้ความจริงทั้งหมดแล้วจึงทวงกำไลจากเซี่ยหลินคืนเซี่ยหลินหลุดปากออกเสียงคุณชายฮั่วจึงรู้ความจริงอีกข้อว่าที่แท้เธอพูดได้แต่ว่าแสร้งทำเป็นใบ้นี่เองเพื่อจะแย่งคุณชายฮั่วไปจากพี่สาวของเธอและความจริงอีกข้อหนึ่งที่หลายปีมานี้เซี่ยหลินมักจะรังแกเซี่ยหลีตลอดคุณชายฮั่วเลยสั่งให้เลขาจางนำเซี่ยหลินไปตัดลิ้นให้พูดไม่ได้และพาตัวไปทิ้งนอกเมืองโหดจัดสุดท้ายเมื่อคุณชายฮั่วรู้ความจริงทั้งหมดก็เลยรีบมาล้างเซี่ยหลีไว้ไม่ให้เธอไปแต่สารภาพว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนที่เขาชอบและอยากแต่งงานด้วยคือเซี่ยหลีมาโดยตลอดพร้อมกับขอโอกาสให้เขาได้ชดเชยแต่เซี่ยหลียังสับสนเพราะว่าในใจหนึ่งเนี่ยเขาปล่อยวางไปแล้วก็เลยอยากจะไปจึงตอบคุณชายฮั่วไปว่าไม่รู้คุณชายฮั่วเนี่ยดึงเธอเข้ามาก่อนและขอโอกาสให้เขาได้ค่อยๆชดเชยในสิ่งที่ทำผิดพลาดไปจนกว่าเซี่ยหลีจะให้อภัยแต่สุดท้ายเซี่ยหลีก็เลือกตัดสินใจที่จะจากไปจากบ้านตระกูลฮั่วแต่ถึงอย่างไรก็ยังมีเรื่องเกิดขึ้นอีกเมื่อหมอเจียงโทรมาบอกคุณชายรองว่าน้องสาวของเขาที่เคยหายตัวไปเมื่อสามปีก่อนแท้จริงแล้วก็คือเซี่ยหลีนั่นเองเวลาผ่านไปสามปีหลังจากเซี่ยหลีย้ายออกจากบ้านตระกูลฮั่วเธอกลับมาพูดได้อีกครั้งและตั้งใจกลับมาสะสางเรื่องในอดีตโดยเฉพาะเรื่องที่แม่เลี้ยงของเธอร่วมมือกับพวกค้ามนุษย์ต้องการจะลักพาตัวเธอตอนที่เธอพลัดพรากหลงกับครอบครัวและแม่เลี้ยงเองนั่นแหละที่ตั้งใจทำให้เธอเป็นใบ้เพราะกลัวว่าเธอจะหนีไปแจ้งข่าวกับที่บ้านจังหวะเดียวกันคุณชายฮั่วตั้งใจมาตามหาเซี่ยหลีที่บ้านแม่เลี้ยงของเธอทั้งคู่ก็เลยได้พบเจอกันอีกครั้งแต่ว่าครั้งนี้เซี่ยหลีกลับดูทำตัวเหินห่างกับฮั่วถิงเซินไปอย่างมากฮั่วถิงเซินเลยชวนพูดคุยถามไถ่กับเซี่ยหลีว่าเป็นอย่างไรบ้างทั้งที่จริงแล้วตัวเองตามดูเซี่ยหลีมาตลอดสามปีเซี่ยหลีก็รู้ตัวนะครับว่าฮั่วถิงเซินเนี่ยคอยดูตัวเองมาตลอดเลยทั้งสามปีแต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังไม่ยอมให้อภัยใจแข็งจริงๆและยังบอกว่าอย่าตามเธอมาอีกไม่อย่างนั้นเธอจะแจ้งความเซี่ยหลีพูดจบก็เดินแยกออกจากฮั่วถิงเซินที่หน้าบ้านของแม่เลี้ยงนั่นเองเซี่ยหลีได้พบเจอกับเพื่อนเก่าอย่างคุณชายรองทั้งคู่ก็เลยพูดคุยถามไถ่กันเรื่องที่ว่าเซี่ยหลีจะอยู่ให้เฉิงรอฟังคำตัดสินของคดีแม่เลี้ยงและน้องสาวของเธอต่อไหมและกับคุณชายฮั่วพี่ชายเธอเนี่ยจะเอายังไงต่อเซี่ยหลีตอบว่าความสัมพันธ์ของเธอกับคุณชายฮั่วยังไงก็เป็นไปไม่ได้อย่างไรก็ตามเธอเองก็คิดจะออกไปจากเมืองนี้อยู่ดีพูดจบเซี่ยหลีก็ล่ำลาคุณชายรองแล้วก็เดินออกมาแต่ยังไม่ทันไรนั่นเองเซี่ยหลีก็ได้รับโทรศัพท์จากเลขาจางว่าประธานฮั่วฮั่วถิงเซินได้หายตัวไปที่แรกเธอไม่เชื่อแต่เลขาจางบอกว่าประธานฮั่วถูกคู่อริเก่าเมื่อสามปีที่แล้วมันกลับมาจ้องเล่นงานอีกแล้วเซี่ยหลีได้ยินแบบนั้นก็ร้อนใจออกตามหาฮั่วถิงเซินไปทั่วจนได้มาพบกับฮั่วถิงเซินนอนหมดสติอยู่ต่อใกล้ๆนั่นเองกับบริเวณที่เธอเคยช่วยฮั่วถิงเซินไว้เมื่อสามปีก่อนเห็นแบบนี้เซี่ยหลีก็เลยรีบวิ่งเข้าไปดูอาการฮั่วถิงเซินด้วยความเป็นห่วงคุณชายฮั่วโผล่เข้ากอดเซี่ยหลีทันทีเซี่ยหลีรู้ว่าแท้จริงแล้วเธอถูกคุณชายฮั่วหลอกเรื่องหายตัวไปคุณชายฮั่วเลยสารภาพกับเธอว่าที่ต้องหลอกเธอเนี่ยเพียงเพราะต้องการหยั่งเชิงความรู้สึกที่แท้จริงของเซี่ยหลีที่มีให้กับเขาพร้อมกับสวมกำไลประจำตระกูลกลับไปให้เซี่ยหลีดังเดิมและให้สัญญาว่าจะพยายามสุดความสามารถเพื่อชดเชยให้กับเธอเซี่ยหลียิ้มตอบคุณชายฮั่วและทั้งสองก็โอบกอดกันอย่างมีความสุข